สวัสดีจ้าทุกคน อันนี้แม่หอมมากินข้าวร้านอาหาร กินแบบบุฟเฟ่ต์ทุกคน กูฮะ Det var ok ฮะ
Jeg vet ikke hva det er.
ฮะ
Jeg vet ikke hva det er. Det er fisk eller
วาซาบิ
Ja.
มื้อนี้อารมณ์ดีตาเลามาเลี้ยง ผัดมาม่า มาบุฟเฟ่ต์อยู่นี่ก็มีเลยพี่น้อง มีของหวาน มีไอติมก็มี Det erล้น
Var det bedre nå, syns du? Mat? Hæ?
Fra før mat akkurat sånn. Det har no smak også. Har no smak også. อันก่อนนั่นเจ๊งไปแล้วเด้พี่น้อง อันนี้มันคนจีนมาเฮ็ด แต่กี้มันคนไทยมาเฮ็ด คนไทยมาเฮ็ด เลยเจ๊งไป บัดนี้คนจีนก็เลยมาเซ้งต่อ
Det var det ene side.
Det har cola også. Det har cola også.
Jeg må betale for cola. Du må betale for det. Var ikke god. Den sushien var ikke god.
Mm.
Det er ikke sushi.
Hva heter han?
Det er bare ris.
Å.
Det er ikke laks, det er ingenting.
Du får finne meg.
Det er ikke kake, det er bare is. Vi har kaffe.
กาแฟ
Jeg kjøpte det inni her.
ฮะ ไม่สตรอ นั่งกินได้หลายเท่าใดก็แล้วแต่เธอ ก็นั่งกินเท่าใดก็ได้ เอาบ่ได้ คนก็เข้าดีดีเด้พี่น้อง แต่ค่าเช่ามันหั้นแพง แต่ก่อนก๋วยเตี๋ยวก็มีเดะ ก๋วยเตี๋ยวก็มี อิหยังก็มี มีเบิด คนไทยเฮ็ด แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวบ่แซ่บ บ่แซ่บพี่น้อง นี่แม่หอมก็หาแต่มาครั้งแรกเด้เนี่ย หม้องคนใหม่ที่คนใหม่มาเฮ็ดเนี่ย แม่หอมมาครั้งแรก บ่มีเวียกเนาะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาจักสิเฮ็ดหยัง เฮ็ดแนวกินอยู่บ้าน มื้อนี้ก็เลยมากินนอกบ้าน ก็กินให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า เดิมๆนะทุกคน เดี๋ยวแม่หอมมันไปเอาอาหารอีกก่อนนะแดดเนาะ เอามาอย่างละหน่อยจ้ะทุกคน เอามาอย่างละหน่อย โอ๊ย Jag kan lämna papper. Jag tänker på นี่นะจ๊ะทุกคน จักแม่นหยังบ่เนี่ย ข้างในห้อ น้ำจิ้มถืกมือมันเลยเหนียว พี่น้อง อันนี้บ่แซ่บ
Var det?
วูรุน
Ja, men
Jag vet inte, den ikke god. ปอเปี๊ยะก็มีตั้งแต่แครอทกับผัก มีไข่แน่อยู่
Exakt.
เออหอมเลยพี่น้องหัวหอม
Med kjøtt, smak på kjøtt.
กูเอาอะไรอีกกับกู
Ja.
ฮะ
Noen ting var veldig sterkere, jeg vet ikke.
ดีเซนแล้ว veldig billig มาก Men betaler veldig dyr, men det er billig.
Hvor den er god.
Ja, det er det. Men ikke så vel. Bare kolo og grønnsaker. นั่นมันเขามากินแค่เดียวพี่น้อง หอมก็ยันได้ไปเอาข้าวผัดแล้วมากินอีกคือเก่า คิดเป็นรายหัว คิดเป็นรายหัว
Mm. Ikke 100%. Ok, nå vi vet.
Ja, vi vet. 5%. Vi lager billig. Vi lager fin og ditt og datt.
Hæ?
Vi lager Bilder fin ditt datt, men ikke sammen.
Ja, ikke samme, se på sushi.
Ja.
Det er ikke sushi.
Nei.
Det var ris
Hva er
og avokado innslag. Det var ikke fisk.
Hva er det sånn?
Ingen fisk.
En gang ferdig.
Hæ?
En gang ferdig.
Mm. Og det blir mett uansett.
Ja.
Og så nummer én i dag. Fikse sko. Du fiksa sko for meg.
Normal for meg fra før. Knipe sko hver dag.
Jeg kunne ikke finne noe å knytte meg. Det var problem.
แม่กำเหมือนว่าเยอะดูได้
Jeg var veldig sur.
ฮะ ดูไปลิซู
Veldig sur på sko. Jeg ikke si noe ting.
ใส่เกือบแล้วหาสายบ่เห็นพี่น้อง มันคือมีแนวมัดข้างเดียว อีกข้างหนึ่งเจ้าของเอาเท้าไปยัดใส่แล้วบัดนี้มันก็สายมัดมันก็เข้าไปมันหาก็บ่เห็นศูนย์อยู่ผู้เดียวพี่น้อง แค่70 ปีหนึ่งเด้เนี่ย ช่วงมัน80 90มันสวยได้แล้ว เงิดหลายเลี้ยงผู้เฒ่า เจ้าของก็เฒ่าคือกันแหมพี่น้อง บ่แม่นตั้งแต่ผัวเฒ่าแล้วเจ้าของก็เฒ่าคือกัน เฒ่าต่อเฒ่าเบิ่งกัน แม่หอมสิคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็บ่ได้คลิปมื้อนี้ได้แล้วคลิปหนึ่ง <laughs> มื้อนี้แม่หอมก็ได้แล้วก็ลงเลยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันอังคาร แม่หอมก็หาคลิปมื้อต่อมื้อนะจ๊ะทุกคน มื้อนี้วันอังคาร วันอังคารน่ะ Vad är dato idag? 5, 6 มื้อนี้วันที่ 6 พี่น้อง
Fem.
คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้ะเด้อ แม่หอมก็เว้าหลายบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ แม่หอมพาตาพามากินหาคลิปซื่อๆ พี่น้อง <laughs> โอเค ส่ำนี้เนาะจ้ะ บ๊ายบาย โชคดีเด้อจ้ะเด้อ